สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mae Mor Mint นะคะ เป็นการทำนายดวงประจำเดือนธันวาคม 2564 นะคะ ของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ อันนี้นะคะเป็นการทำนายแบบภาพรวมเนาะเป็น general reading นะคะ อาจจะมีตรงกับบางคนบางท่าน อาจจะไม่ตรงบ้างก็มีนะคะ บางคนบางท่านอาจจะถูกใจหรือไม่ถูกใจก็ ใช้วิจารณญาณในการชมเนาะ อาจจะ อันไหนที่มันดีนะคะก็ให้รับไว้ อันไหนที่ไม่ดีก็คอยให้มันเป็นการเตือนนะคะ ให้ระมัดระวังเนาะค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ใบแรกเลย ชาวราศีเมษนะคะ การทำงานการลงทุน ถ้ามีหุ้นส่วนนะคะจะดีเนาะจะนำมาซึ่งเงินทอง มีการเฉลิมฉลองไปด้วยกันถือว่าดีมากๆเลย ถ้าลงทุนแล้วมี หุ้นส่วนนะคะ แต่ว่าการงานของคุณน่ะมันจะเป็นอะไรที่หนักหนาสาหัสมาก มากๆเลยนะ มันอาจจะแบบรับไว้คนเดียว รับบทหนักไว้คนเดียวอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่มีคำว่าสบายนะ คุณอาจจะแบบรับบทหนักมากถึงมากที่สุดนะคะ ชาวราศีเมษเนาะค่ะ แต่ว่ามันก็จะนำมาซึ่งเงินทองนะทำให้คนแบบมั่งคั่งร่ำรวย มีเงินมีทองอุดมสมบูรณ์อะไรแบบนี้เนาะ อาจจะมี คนที่คอยทิ่มแทงคุณอยู่นะคะ ให้ใช้ความเงียบหรือว่าใช้ความแบบนิ่งสยบความเคลื่อนไหวแล้วมันจะดีนะคะ เราจะรบชนะทุกคนเลยค่ะ ยกเว้นบอสหรือว่าหัวหน้าหรือว่าคนที่แบบเหนือกว่าเรา อันนั้นไม่ต้องรบนะคะ ถ้ารบไปก็พ่ายแพ้อยู่ดีนะคะ ฉะนั้นก็ไม่ต้องเริ่มตั้งแต่แรกก็ดีแล้วเนาะ ค่ะ ครอบครัวความรักของคุณจะมั่นคง มั่งคั่ง แล้วก็จะแบบอะไรที่เป็นแบบอุดมสมบูรณ์อะไรประมาณนี้นะคะ ถือว่าดีมากๆเลยครอบครัวอบอุ่นประมาณนี้ ความรัก คนรักของคุณจะนำมาซึ่งเงินทอง ซึ่งเป็นสิ่งอะไรในสิ่งที่แบบเราชื่นชอบนะ ก็จะมีเงินเข้าหลายทาง แล้วคุณก็จะรักเงิน ซึ่งมันดีแล้วค่ะ รักไว้กอดไว้นะคะ กอดได้กอด นอนทับได้นอน เทิดทูนไว้บนหัว เทิดทูนไว้บูชาอะไรเงี้ยดีเนาะ เวลาที่คุณจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อาจจะมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ๆ แล้วมันจะนำมาซึ่งเงินทองประสบความสำเร็จ แล้วก็ นำมาซึ่งแบบความร่ำรวยให้คุณนะคะ ถ้ามีแพลนอะไรใหม่ๆ ให้แนะนำให้ทำเลย แต่ว่าทำอย่าลืมว่าต้องศึกษาก่อนนะ ศึกษาสิ่งที่เราจะลงมือทำวิธีการขั้นตอนหาตลาดอะไรก่อน แล้วค่อยลงมือทำเนาะค่ะ การเงินของคุณเข้ามา มันก็จะมีช่องทางในการใช้จ่ายออกไปนะคะ การใช้เงินก็ให้ระมัดระวังนิดนึง คิดนิดนึงเนาะ แต่ว่าคุณจะไม่ได้เป็นคนที่แบบขัดสนเงินทองหรอก มันเข้ามา มันก็ทำให้คุณแบบหมุนเวียนได้ หมุนเงินได้ อะไรแบบนี้เนาะ ไม่ใช่แบบไม่มีก็ไม่ใช่นะคะ อาจจะมีการแบบท้าทายอะไรใหม่ๆ สิ่งที่แบบ อะไรใหม่ๆเข้ามาให้คุณท้าทายอ่ะ อาจจะ เป็นการ มีการแบบชอบเสี่ยงทายอย่างนี้ก็ได้ชอบเป็นคนที่มีความท้าทายอ่ะ ชอบอะไรการลงทุนอะไรท้าทายอะไรใหม่ๆอะไรพวกเนี้ยคุณชื่นชอบ ซึ่งก็ต้องระมัดระวังด้วย อาจจะมีทั้งดีและไม่ดีประสบความสำเร็จและไม่ประสบความสำเร็จก่อนที่จะไปท้าทายก็ให้ศึกษาหาความรู้เยอะๆก่อนนะคะ แต่ว่าคุณน่ะจะมีคนที่คอยรัก คอยไว้ใจ คอยสนับสนุน support คุณให้เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ประคับประคองให้คุณเจอหรือว่าเริ่มอะไรสิ่งดีๆให้คุณน่ะ ได้ดีอ่ะ มีคนรักคุณเยอะนะคะ อันนี้ ดีมากๆนะ มีคนคอย support เนาะ ค่ะ แล้วก็การงานของคุณมั่นคง มั่งคั่งด้วยการที่ทำงานเป็นทีม แล้วมันจะดี มันจะ work แต่ว่า ก็ต้องดูด้วยนะ ไม่ใช่แบบหุ้นส่วนแบบ ใครก็ได้เอามาเป็นหุ้นส่วนเราเนี่ยไม่ใช่ เราต้องศึกษาดูก่อนนะ เขาดีจริงไหม เขาโอเคจริงไหม เราค่อย มาร่วมหุ้น ลงมือด้วยกัน แล้วมันก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการเจาะลึกนะคะ เรื่องสุขภาพเนาะ สุขภาพของคุณอาจจะผ่านเรื่องแย่ๆ หรือว่า อะไรที่มันไม่ดีมาก่อน แล้วมันจะก้าวไปสู่สิ่งที่มันดีๆ ดีขึ้น แต่ว่าสุขภาพของคุณที่ดีนั้นอาจจะแบบ ต้องมีคนคอยช่วย หรือคนที่คอยสนับสนุนคุณ คอยเตือนให้ออกกำลังกายนะ ดูแลสุขภาพอะไรประมาณนี้นะคะ เหมือนแบบสุขภาพดีไปด้วยกันอะไรเงี้ย ถ้าสุขภาพคุณดีแล้ว มันจะมาซึ่งเงินทอง แล้วก็นอกจากสุขภาพดีแล้ว การเงินคุณก็จะดีด้วย นะคะ ฉะนั้นรักษาสุขภาพของคุณไว้แล้วมันจะดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ต่อไปนะคะ เรื่องการเรียนเนาะ การเรียนของคุณนะคะอาจจะต้องมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันของเพื่อนๆ หรือว่าแบบนัดกันติวไหมอะไรไหม ถ้าเรียนแล้วอ่านแล้วอาจจะไม่ได้จบที่รอบเดียว อาจจะต้องอ่านต่อๆไปเพื่อหา หรือเพื่อจำเนื้อหานะคะ อาจจะต้องศึกษาสนใจในการเรียนเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น แล้วมันจะนำมาซึ่ง ประสบความสำเร็จ จะสอบอะไรก็ผ่าน จะทำอะไรก็ดี อ่านแล้วเข้าใจ อะไรประมาณนี้เนาะ ต่อไปนะคะ ดวงการงานเนาะ การงานนะคะ การงานของคุณ คุณได้เริ่มลงมือทำอะไรใหม่ๆ แล้วมันจะนำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่นคง การงานของคุณถือว่าดีปังมากๆ ดีมากๆ แต่มันอาจจะเหนื่อยหน่อย การงานทำทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรมาด้วยความแบบสบาย แต่ว่างานของคุณมั่งคั่ง มั่นคง อันนี้ดีมากๆเลยนะคะ ต่อไปดวงเรื่องการเงินเนาะ การเงินของคุณนะคะ การเงินของคุณ ถ้าคุณได้เริ่มลงมือทำอะไรแล้ว มันจะนำมาซึ่งเงินทอง และก็ประสบความสำเร็จ เมื่องานของคุณ มั่นคงมั่งคั่งแล้ว งานก็จะตามมากับเงินนะ เงินของคุณก็จะดีมากๆ ปังมากๆ ทำอะไรแล้วดีประสบความสำเร็จไปสหมดทุกอย่าง แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างคนก็ชอบทำอะไรที่แบบลับๆแล้วดี หรือว่างานบางอันบางสิ่งมันเป็นงานอาจจะแบบเทาๆหน่อย แล้วมันจะดีจะปังนะคะ แต่ต้องให้ระวังเรื่องอารมณ์นะ อารมณ์คุณอาจจะแปรปรวนหรือว่าหงุดหงิดง่ายอะไรง่าย ต้องให้ระวังนิดนึงนะคะ แล้วมันจะดีนะ ทำอะไรให้ต้องมีสตินิดนึงนะคะ ค่ะ ต่อไปดวงความรักนะคะสำหรับคนโสดเนาะของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ คนโสดนะ อาจจะมีบางคนบางท่านที่แบบเบื่อหน่าย อยากอยู่คนเดียว ไม่อยากเอาอะไรและอยากปล่อยวางแล้วเดินจากไป ก็คืออาจจะแบบโสดต่อไป มีคนเริ่มคุยก็คุยได้สักพัก แล้วก็อาจจะแบบแยกย้าย ฉันอยากอยู่คนเดียวอยู่เลยตอนนี้ อาจจะเป็นแบบนั้นนะคะ บางคนบางท่านอาจจะมีคนเข้ามาคุยแล้วดีประสบความสำเร็จ ก็มีออกได้2แบบเลยนะ ทั้งปล่อยวางแล้วไม่เอาอะไรละ หรือว่าบางคนอาจจะคุยกันไปก่อนแล้วดีประสบความสำเร็จ ถ้าคุยกันแล้วรอดแล้วดีนะ มีโอกาสที่แบบดีอะ ดวงคุณอาจจะได้คบกันเป็นแฟน หรือว่าอาจจะแบบศึกษาดูใจกันต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้เนาะ จะนำพาไปสู่สิ่งที่มันดีๆนะคะ ดียิ่ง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 ขึ้นไป อาจจะมีเกณฑ์การเดินทาง โดยยิ่งเดินทางก็จะยิ่งดีนะ ถ้าไม่มีโควิดนี่ก็ เดินทางไปละเนาะ ดีไปละ อาจจะแบบแฟนอาจจะอยู่ไกล แล้วก็ คุยกัน เจอกันไกลๆอะไรเงี้ย หรือว่าเป็นเจอแบบแฟน ที่แบบผ่านสื่อออนไลน์ หรือว่าแฟนแบบต่างประเทศอะไรอย่างงี้ได้นะคะ สำหรับดวงของคน มีแฟน ของชาวลัคนาราศีเมษเนาะ บางคนบางท่านอาจจะมีเรื่องให้ปวดหัวคิดมากวิตกกังวลอาจจะมีทั้งแบบ มีเรื่องให้คิด แล้วคิดมากไป หรือบางคนอาจจะแบบไม่มีอะไรเลยแล้วคิด หรือบางคนบางท่านอาจจะมีเรื่องให้จำเป็นต้องคิด แล้วมันก็คิดเยอะคิดมากจริงๆก็ได้นะ แต่ว่าสรุปสุดท้ายมาน่ะ มันไม่มีการแบบเลิกกันหรอก มันไม่ได้มีการแบบแยกจากกัน เพราะว่าสุดท้ายแล้วก็ คือยังต้องคุยกันต่อไป ยังต้องเป็นแฟนกันต่อไป เพราะว่ามีเกณฑ์ที่แบบ สุขสดใสส่องสว่างมากเลยนะ ความสัมพันธ์เนี่ยถือว่าดียังดีมากอยู่เลย และมีเกณฑ์การที่จะเป็นแบบคบกันจนถึงแต่งงาน คบกันจนถึงแบบมีลูกมีเต้า ครอบครัวอุดมสมบูรณ์ มั่นคงอบอุ่นอะไรอย่างนี้เลยก็ได้นะคะ สำหรับเกณฑ์ ของคนที่มีคู่นะคะ ของชาวลัคนาราศีเมษเนาะ ประจำเดือนนี้นะคะ ธันวาคมนะ 2564 นะ ให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพนิดนึง ไม่ว่าคุณหรือว่าคู่ครองของคุณ นะคะ อาจจะมีเรื่องแบบเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆ หรือว่ามีเรื่องให้แบบเสียทรัพย์สิน เงินทองเล็กๆน้อยๆได้เนาะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องให้คุณต้องมาคอยตัดสินใจเลือกว่าจะเอาแบบนี้ดีไหม แบบนี้ดีไหมนะคะ ก็ยังจะเลือกกันไม่ได้อยู่เลย เลือกเนี่ยไม่ได้แบบว่ามีคนเข้ามาให้เลือกอย่างนี้ไม่ใช่นะจ๊ะ อาจจะมีเรื่องแบบ เลือกแบบ ทำงานแบบนี้ดีไหม เลือกบ้านแบบนี้ดีไหม อะไรแบบนี้ค่ะ มีเรื่องให้ตัดสินใจนะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ยังตัดสินใจอะไรไม่ได้ แล้วก็คู่ของคุณอยู่ด้วยกันแล้วจะร่ำรวยมั่นคงมีเงินนะ ฉะนั้นก็อย่าเลิกกัน เพราะว่ามันจะ ขาดแคลนเงินได้ เพราะคู่ของคุณดีอยู่แล้วนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะประจำเดือนธันวาคม 2564 นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Mae Mor Mint ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ